สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีหัวค่ำครับผม สวัสดี เอ่อ สวัสดีวันหวยออกนะครับ สวัสดีวันวันหวยออกนะครับ พี่ๆนะน่าจะมีความสุขกันนะครับ วันนี้น่าจะถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับผม นะฮะ เพราะฉะนั้นมีความสุขแล้วนะครับ เอางานหล่อมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ อ่า วันนี้เงาแวบ เงา โอ้ย เงาเขาเรียกว่าอะไร เงาตาฉ่ำเลยทีเดียวนะครับ อ่า วันนี้เป็นคิวความหล่อนะครับของ Vigo Prerunner นะครับ อ่า ลำนี้เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับ อ่า วันนี้ก็จัด อ่า ครบเลยนะฮะ ทั้งท่อ ทั้งล้อนะครับ อ่า เซตนี้เป็นล้อเวลนะครับ งานเงาเงา อ่า แอบกระซิบนิดนึงว่า ล้อเพิ่งลงมาอุ่นๆหมาดๆเลยเมื่อช่วงบ่ายนะครับ เมื่อช่วงบ่ายนี่เองนะฮะ เป็นล้อเวลงานตัวใหม่นะครับ อ่า เป็น Project S นะ Project S ครับผมนะครับ Project S นี่เป็นก้านเลเซอร์ทั้งสองก้านเลยนะครับ โอ้ตัดดีจริงๆ ตัดกับฝาดุมสีน้ำเงินมากนะครับ เนี่ย อ่า วันนี้คุณลูกค้าจากบางปะอินนะครับ อ่า นัดไว้บอกว่าเลิกงานเดี๋ยวมาเลยนะครับ ได้เลยไม่มีปัญหาครับลูกพี่ พี่ๆนะท่านไหนสะดวกช่วงหัวค่ำหรือช่วงหลังเลิกงานได้เลย มาหาผมได้เลยนะครับ อ่า นี่ฮะ เหมือนเดิม คอนเซ็ปต์เดิม ล้อไม่ล้นอีกเช่นเคย ถึงจะเป็นงานตัวใหม่ก็ล้อไม่ล้นนะครับ อ่า ชุดนี้ อ่า ประกบกับยาง สองหกห้าทับหกสิบ นะครับ ทับสิบแปด นะครับ ตรงรุ่นของสายยีราฟตัวสูงนะครับ เนี่ย เงาไหม เงาไหมครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ แจ่มแจ่มเงาเงาแบบนี้นะครับ ล้อไม่ล้นด้วยนะครับ ล้อไม่ล้นด้วยนะฮะ อ่า นี่ครับ เงาวิบอย่างนี้เลย วิบวับเลย อ่า มีโฟกัสด้วยโทรศัพท์ อ่ะ วันนี้มีงานท่อนะครับ งานท่อของร้านพี่บอย อี ซี ยู นะครับ เป็นท่อ เอ่อ ออกที่เดิม มีพักกลางนะครับผม มีพักกลางนะครับ อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงท่อกันหน่อย อ่า ฟังเสียงท่อ มันมืด ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า นะครับ อ่ะ นี่ฮะ มีพักกลางด้วย อ่า มีพักกลางด้วยนะครับ ลำนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ปิดประตูเลยปิดประตู อ่า เดี๋ยวฟังเสียงกรอก่อน อ่า ฟังเสียงกรอก่อน ยืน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  อ่าเป็นไงฮะขนาดมีพักกลางเสียงยังแซบขนาดนี้ นะครับ โอเคปะ ขนาดมีพักกลางนะฮะเสียงยังแซบขนาดนี้นะครับผม อ่าอันนี้ลำนี้คุณลูกค้าอยากได้ ออกท้ายอ่าออกท้ายที่เดิมนะฮะออกท้ายออกที่เดิมอ่ะอ่าอ่ามีแอบได้สีให้ด้วยนะครับ อ่าเจ้าสำนักเขาได้สีมาให้ด้วยนะครับ อ่าอ่ะเหมือนเดิมคอนเซปต์ล้อไม่ล้น นะครับเป็นแบบนี้ อ่า เซตนี้เป็นเก้าครึ่งสิบครึ่ง นะครับเก้าครึ่งสิบครึ่ง รถตัวสูง นะครับรถตัวสูงมีโป่งล้อมีคิ้วล้อนะครับยังไงก็ไม่ล้น นะครับ ทำไมผมไม่เห็นคอมเมนต์เลย ทำไมไม่มีคอมเมนต์ขึ้นเลย อ่า คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย อ้าวโอ้ โอ้สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะทุกท่าน นะครับพอดีคอมเมนต์มันซ่อนอยู่ นะฮะเดี๋ยวผมไล่ดูก่อนมีใครสอบถามอะไรไหมอ่าขอบคุณพี่เชิญชมบอกว่าสวย เอฟ ซี พัทยาขอบคุณครับพี่ อ่าพี่อภิเทพอ่าลูกค้าเพิ่งมาเปลี่ยนกันนะฮะบอกติดตามอยู่ครับขอบคุณมากครับพี่ ชุดนี้พร้อมยางเท่าไหร่อ่ะพี่ทีชุดนี้ อ่าชุดนี้พร้อมยางนะครับเป็นงานตัวใหม่ชุดนี้จะอยู่ สองหมื่นสามพัน นะครับ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับเป็นงานเลเซอร์ก้านนะครับปกติชุดนี้นะครับเอ่อราคาเต็มๆก็ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับตอนนี้จัดโปรสู้โควิดเหลือ สองหมื่นสามพัน นะครับนี่เป็นงานเลเซอร์นะครับ Project S นะ Project S นะครับ เนี่ยไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้แต่ใส่แล้วเท่นะครับ เข้า car care เจอแรงดันน้ำหนักๆนะฮะ น้องๆพนักงานฉีดน้ำแรงๆไม่ต้องกลัวไม่หลุดลอกแน่นอน นะครับวิบวับไปเลยนะฮะพี่ชาลีบอกวิบวับแน่โอ้ขอบคุณมากเลยอะ ทำเสียงปู้เท่าไหร่ที่ร้านไม่ได้ทำครับที่ร้านไม่ได้ทำครับคุณรีวาย ชุดนี้พร้อมแม็กพร้อมยางอ่ะตอบพี่ทีกับน้องทันไปแล้วนะครับชุดนี้ ราคาอยู่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับราคาปกติก็ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับอ่าจัดสู้โควิดกันช่วงนี้ นะวิบวับจริงๆนะครับแบบนี้ พี่ๆนะท่านไหนสนใจมาเลยครับมาหน้าร้านเลยเดี๋ยวผมจัดความหล่อให้นะครับอันนี้คุณลูกค้าน่าจะล้างรถมารอนะฮะมารออ่าชุดล้อใหม่นะครับก็ เข้าเลยทีเดียวนะฮะความเงานะครับ แข่งกันไปเลยแข่งกันเงาเลยทั้งล้อทั้งรถนะครับนะแบบนี้เลยนะยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับ อ่ ใน YouTube นะฮะผมมีผลงานให้ชมเรื่อยๆนะครับ บางทีก็กลัวพี่ๆนะจะเบื่อจะรำคาญกันลงทีๆบ่อยๆนะครับแต่ก็พยายามลงนะครับจะได้เป็นแนวทางนะครับเผื่อพี่ๆนะท่านไหนใช้รถตรงกับรุ่นที่ผมเอ่อไลฟ์สดอยู่นะครับอ่าหรือมีคลิปอยู่นะครับก็จะได้เป็นแนวทางกันจะได้ เห็นภาพว่าแต่งแล้วอ่าพอแต่งแล้ว เปลี่ยนล้อแล้วมันหน้าตาออกมายังไงหล่อเหลาเอาการแค่ไหน นะครับอ่า เงาจริงๆนะครับ อ่า ลำนี้ลำนี้เป็นเอ่อตัวสูงพรีเนอร์เหมือนผมแหละนะผมก็ตัวสูงแต่ย้ายแหนบแล้วเลยเตี้ยไปเลยนะครับ อ่า แบบนี้ครับแบบนี้งานเงาเงา ท่อมีพักกลางเท่าไหร่ครับ อ่าออกท้ายถ้าออกท้ายอยู่หกพันค่าหกพันห้าครับอ่าพี่คนเดินดินไม่มีปีกบินนะฮะ อ่าอยู่หกพันห้าครับแต่ถ้าเกิดเซตนี้เป็นออกที่เดิมก็ห้าพันห้านะครับผม นะครับแบบนี้เลย แวบนะฮะ สีนี่เงาเป็นกระจกเลยนะครับ เนี่ยความเงา นะครับ โอเค รบกวนเวลาอันมีค่าเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมวันนี้ Jack Automax ไปแล้วครับเปิดทุกวันฮะจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับอยากมาค่ำๆหลังเลิกงานมาได้เลยครับผม เดี๋ยวจัดให้รอๆครับไปแล้วครับสวัสดีครับ